สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ครู รวบรวมคำถามในการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ที่เป็นพื้นฐานนะคะ 10 คำถามพื้นฐานที่ทุกคนจะเจอแน่ เมื่อนักเรียนทุกคนเนี่ยสอบข้อเขียนผ่านใช่ไหมคะ ประกาศผลสอบผ่านแล้วเนี่ยทางโรงเรียนก็คือจะนัดสอบสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง ซึ่งคำถามที่ครูจัดมาเนี่ยก็คือเป็นคำถามพื้นฐานที่ เจอกันแน่ ๆ เลยนะคะ ส่วนจะมีคำถามมากไปกว่านี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนแต่ละโรงเรียนว่าจะมีคำถามมากไปกว่านี้ไหม ถ้ามากไปกว่านี้ก็คือจะลงรายละเอียดเยอะขึ้น ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็คือจะ มีคำถามที่แตกต่างกันออกไปแหละนะคะ แต่ที่ครูจัดมาเนี้ยก็คือ 10 พื้นฐานเลยค่ะคำถามที่ง่ายๆนะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ตอบให้แม่นนะคะ ทีนี้คำถาม 10 คำถามพื้นฐานมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คำถามที่1นะคะ What's your name? What's your name? สังเกตว่า teacher เวลาเขาถามนะคะ เขาจะไม่พูดคำว่า What is your name มันจะเป๊ะๆอย่างนั้นไหมนะคะ เขาจะรวบคำค่ะเป็น What's your name? What's your name นะคะ ชื่ออะไร เราก็ตอบไปว่า My name is แล้วก็ใส่ชื่อนักเรียนลงไปนะคะ ทีนี้หรือบางคนอาจจะไม่ต้อง my name is ก็ได้ค่ะ ใส่ชื่อของตัวเองลงไปเลย ก็คือตอบชื่อตัวเองไปเลยก็ได้ค่ะ นะคะ มาค่ะ มาดูคำถามที่2ค่ะคำถามที่2ถามอะไร What's your nickname? What's your nickname? Nickname นี่คือชื่อเล่นนะคะ teacher จะถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะเราก็ตอบชื่อเล่นไปเลยก็ได้ หรือจะเต็มๆประโยคว่า My nickname is แล้วก็ใส่ชื่อเล่นไปนะคะ มาดูคำถามที่ 3 ค่ะ How old are you? How old are you? ก็คืออายุเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ สมมติเราปีนี้เราอายุ 12 แล้วก็ I am 12. I am 12 หรือใคร 13 ไปแล้วก็ I am 13. I am 13 ถ้าใครน้อยกว่าก็อะไรคะ ไม่ 12 13 ใช่ไหมอ่ะ 11 อ่ะ 11 I am 11. I am 11 นะคะ ก็ใส่ไปอย่างนี้ ต่อมาดูข้อ 4 ค่ะคำถามที่ 4 นะคะ teacher บางคนอาจจะพูดว่า What's your birthday? What's your birthday? หรือ teacher บางคนอาจจะถามว่า อ่ะเดี๋ยวนะคะ What's your birthday นี่ก็คือถามว่าเกิดวันอะไรนะคะ หรือบางท่านอาจจะถาม When's your birthday? When's your birthday? ก็คือถามว่าเกิดเมื่อไหร่ ก็คือคำตอบตอบเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าจะใช้คำถามที่เป็น what หรือ when เท่านั้นเองนะคะเราก็ตอบไปค่ะ My birthday is My birthday is เราก็ใส่ไปค่ะ วันเดือนปีเกิดของเราอะไรนะคะ ก็ใส่ไป คำถามที่ 5 ค่ะ ก็คือ What school did you go to? What school did you go to? คำถามนี้นักเรียนอาจจะไม่คุ้นนะคะคำถามนี้ก็ถามว่าจบมาจากโรงเรียนอะไรนะคะ จบมาจากโรงเรียนอะไร ซึ่งถ้าเราจับ keyword คำว่า what school, what school เราก็น่าจะตอบได้ว่าเรามาจากโรงเรียนอะไรนะคะ ทีนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเจอ teacher บางคนที่เขารู้ว่าภาษาไทยเด็กประโยคนี้จะไม่คุ้นเคยกันนะคะ เด็กๆจะคุ้นเคยกับ where are you from อะไรอย่างนี้นะคะ what school ก็จะถามคำถามว่า what school are you from ซึ่งตรงนี้มันก็คือจะไม่ตรงกับภาษาพูดจริงๆของชาวต่างชาตินะคะ ภาษาจริงๆ หรือความหมายจริงๆ ประโยคจริงๆ ที่เขาพูดกันก็คือ what school did you go to นะคะ แต่เท่าที่เจอมาบาง teacher เขาก็จะถาม what school นะคะ what school are you from นักเรียนก็ถึงจะตอบกันถูกนะคะ ทีนี้ถ้ามาในรูปแบบนี้ใส่ชื่อโรงเรียนไปเลยค่ะว่าเรามาจากโรงเรียนไหนนะคะ หรือจะเต็มๆก็คือ I went to แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนไปนะคะ แต่ถ้านักเรียนกลัวพลาดก็คือตอบแค่ชื่อโรงเรียนของเราที่เรามาจากโรงเรียนอะไร แค่นั้นก็ได้ค่ะนะคะต่อมาค่ะดูข้อ 6 ค่ะข้อ 6 teacher จะถามว่า Do you have any brothers or sisters? Do you have any brothers or sisters? ก็คือมีพี่น้องไหมนะคะ ถ้าเรามีนะคะ ถ้าเรามีก็ตอบไปว่า yes, I have ก็บอกไปเลย one sister, two brother หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่เราจะตอบว่าเรามีพี่หรือมีน้องอะไรก็คือตอบตามความเป็นจริงที่เรามี แต่ถ้าเราไม่มีเลยนะคะ เราไม่มีพี่น้องเลย เราตัวคนเดียวเราก็แค่บอกว่า no, I don't ไม่ต้องมา I don't have นะคะ I don't have มันคือเหมือนยังประโยคมันยังไม่สมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าตอบภาษาย่อๆของเขาก็แค่ no, I don't นะคะ no, I don't ค่ะ ต่อมาค่ะ ดูคำถามที่ 7 เลยค่ะ คำถามที่ 7 ก็คือ Where do you live? Where do you live? อาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ตอบไป I live in นะคะ อย่างเช่นอยู่ปิ่นเกล้าเราก็ตอบ I live in ปิ่นเกล้านะคะ ปิ่นเกล้าเอาภาษาไทยเลยนะคะ ไม่ต้องมาพินเกล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใน accent ตามฝรั่งเขานะคะ I live in ปิ่นเกล้า I live in นนทบุรี I live in ปทุมธานีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้า I live in Bangkok นี่ค่อนข้างกว้าง เพราะว่า Bangkok มันกว้างใช่ไหมคะ เราตอบเขตเลยค่ะ ว่าเราอยู่เขตไหน I live in จรัญสนิทวงศ์ I live in หลักสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาดูคำถามถัดมาเลยค่ะคำถามที่ 8 นะคะ What's your favorite subject? What's your favorite subject? ก็คือวิชาที่ชอบชอบวิชาอะไรเหรอนะคะ teacher จะถาม ตอบวิชาที่ชอบค่ะ ตามเป็นจริงคำถามที่ 9 ค่ะ What subject don't you like? What subject don't you like?
Teacher จะถามว่าไม่ชอบวิชาอะไร มีอะไรวิชาไหนไม่ชอบบ้างถ้าเราไม่ชอบวิชาไหนเราก็ตอบไปตามความจริง อย่างเช่น สังคมก็คือ social ใช่ไหมคะ อะไรคะ ประวัติศาสตร์ history นะคะ แล้วอะไรอีกคะ ศิลปะ art อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบไปตามความเป็นจริงก็ได้ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะคำถามที่ 10 นะคะ teacher เมื่อสัมภาษณ์มาได้ระยะหนึ่งละนะคะ ก็จะจบการสัมภาษณ์ก็จะมักจะจบด้วยคำถามคำถามนี้นะคะ ก็คือ What do you want to know? What do you want to know? หรือ Do you have any questions? Do you have any questions? ก็คือจะถามเราว่าเราอยากรู้อะไรบ้างไหม หรือมีคำถามอะไรที่จะถาม teacher ไหมนะคะ ถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็ตอบไปตามความเป็นจริงถาม teacher ไปนะคะ ก็เตรียมคำถามมาที่จะถามนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราต้องการจบนะคะ บทสนทนาหรือจบคำถามที่คำถามนี้เราก็ตอบไปว่า No thank you. No thank you นะคะ สั้นๆแค่นี้เองนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ 10 คำถามพื้นฐานที่นะคะ อยากให้ทุกคนที่จะต้องสอบสัมภาษณ์ เตรียมฝึกค่ะ ฝึกให้แม่นนะคะ ถามตอบให้แม่น ให้คุ้นเคยกับสำเนียงนะคะ อย่าให้พลาดโอกาสคำถามมันง่าย ๆ มากเลยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ได้เข้าเรียนโรงเรียนที่ตั้งใจไว้ที่หวังไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ